สวัสดีครับทุกคนพบกับโปรโมชั่นดีๆจาก Olight ประจำเดือนเมษายนนี้อีกแล้วนะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับ โปรโมชั่นที่ผมบอกว่าคุ้มจริงๆนะครับสำหรับท่านที่สั่งซื้อไฟฉายแต่ละรุ่นนะครับ ท่านสามารถรับไปเลย ไฟฉาย i3e EOS สีนี้นะครับหรืออาจจะเป็นสีอื่นจนกว่าของจะหมดนะครับ ก็ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆ สำหรับโปรโมชั่นแต่ละเดือนของ Olight นะครับ และสำหรับเดือนนี้นะครับที่ผมได้รับไฟฉายมารีวิวนะครับ เป็นรุ่น PL3R VALKYRIE นะครับซึ่งตัวนี้แตกต่างจากรุ่นเดิมที่ผมเคยรีวิวนะครับ PL3 VALKYRIE นะครับ ตัวเนี้ยเขาจะมีสวิตช์ด้วยนะครับสวิตช์สำหรับติดรางไฟฉายปืนยาวนะครับ ก็เหมือนรุ่นที่ผมทำแบบนี้ตัวนี้เลยนะ คือเราสามารถนำไฟฉายนะครับติดปืนสั้นก็ได้ปืนยาวก็ได้นะครับผมแล้วก็มีสวิตช์ด้านข้างแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาประกอบใส่กับตัวปืนกันนะครับทั้งปืนสั้นปืนยาวเลยแล้วก็ที่แน่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมใหม่จริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ให้ท่านได้รับชมนะครับ ข้างในพร้อมๆกันเลยครับมาเดี๋ยวกล้องมาถ่ายตรงนี้เลยครับ โดยเวลาเริ่มโปรโมชั่นของเดือนเมษายนนะครับตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไปถึงวันที่ 27 เมษายน 10 โมงเช้าเท่านั้นนะครับ รีบด่วนนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นไฟฉายดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สินค้าของแถมนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผม ก็ จะให้ดีนะแนะนำให้สั่งซื้อตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับที่เริ่มโปรโมชั่นนะครับ โอเคครับผมสำหรับไฟฉายตัวนี้ไม่มีรอยแกะเลยเรามาดูข้างในพร้อมๆกันนะครับ เริ่มกันแกะดูข้างในนะครับปึ๊บ มาดูซิว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ เปิด อ๋อ <laughs> ผิดด้าน ครับโอ้โห ยังสวยงามตามแบบฉบับของ Olight นะครับ มีตัวปิด ป้องกันสวิตช์ปิดเปิดนะครับผมแล้วก็ด้านหน้า ตัวนี้เป็นตัวชาร์จแม่เหล็กนะครับผมปึ๊บผมขอดูสายชาร์จของเขาก่อนนะครับ ของข้างในมีโอ้โหสายชาร์จครับ นี่แหละครับผมปึ๊บ สีตัวนี้อู้แปลกตานะครับปกติผมจะเจอเป็นสีอื่นๆนะ อันนี้เป็นสีดำ ชาร์จได้ ปกติแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ปกตินี่ ยังไงก็เขารับประกันครับรับประกันสินค้าอยู่แล้วนะครับมีประแจนะครับผมเหมือนเดิมมีตัว เปลี่ยน รางตัวนี้ครับ แล้วก็ คู่มือนะครับผม นี่ ครบนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อย่างที่ท่านเห็นคลิปก่อนหน้านี้นะฮะรุ่นของเขานะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น 3R เนาะคือเป็นตัวปรับปรุงมาแล้วนะครับ ก็ ใช้งานง่ายนะครับ การล็อกของเขาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าต่างจากรุ่นอื่นที่ ปิดล็อกตรงนี้เนาะเราสามารถบิดให้แน่นยังไงก็ได้นะครับล็อกตัวคางปืนแล้วก็ ปุ่มตัวนี้ นี่ เราเลื่อนนะครับผมปึ๊บเดี๋ยวขออนุญาตคลายก่อน เราเลื่อนปรับระดับ นะครับได้นะครับตำแหน่งตัวปืนของเราเนี่ยเอาระดับไหนนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวมาใส่ตัวปืนให้ท่านรับชมนะครับใกล้ๆกัน ปืนกล็อกนะครับก๊อก19ปืน ในแบบคู่ใจของผมเลยนะครับรีวิวข้างใดก็กล็อก ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ตัวปืนปลอดภัยนะครับผมลั่นไกทิ้ง มาใส่กันในแบบของเรา ผม ตั้งไว้นะครับผมใส่ตรงนั้นไว้อันนี้คือยังคลาย สักหน่อยแน่นไปนะครับปึ๊บ ตำแหน่งนี้นะครับผม ใส่ไปโอ้โห สวยงามแล้วก็ บิด นะครับล็อก นี่ เราสามารถให้แน่น ตามรางปืนเราได้นะครับ โอเค ไฟฉายรุ่นนี้นะครับผมให้แสงสว่าง 1,500 ลูเมนนะครับส่องสว่างได้ไกลถึง 205 เมตรนะครับโอ้โหก็ปึ๊บเปิดนะเหมือนเดิมนะครับผมกดสวิตช์นี้เปิดปิด ถ้าวิธีจะเปิดสวิตช์นะครับก็กดตัวนี้ค้างแล้วก็มาอีกด้านหนึ่งนะครับกดปึ๊บ ทีนี้แสงเขาจะเข้มขึ้นนะครับผมโอ้โหชัด ปั๊บปิดทีนี้เราก็เปิดแบบนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ปิด นะครับเนี่ยครับผมสวยงามตามแบบฉบับของปืนกล็อก สุดยอดจริงๆเลยครับ ส่วน การใส่ กับปืนยาวนะครับ เรามา ลองใส่กันเลยนะครับ ชัดๆปึ๊บ ขออนุญาตเคลียร์โต๊ะก่อนนะครับ ทีนี้มาดูอุปกรณ์นะครับผมสำหรับติด รางปืนยาวนะครับ เปิด กล่องเปิดซองกันก่อน มี ลวดหนวดกุ้งนะครับแถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับติด ก็การใช้งานนะติดกับรางปืนยาวไม่ยากนะครับ ขออนุญาตติดเป็นตัวอย่างนะครับผม อาจจะดูช้าอะไรนิดหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับ ก็เนื่องจากว่าอยู่หลังกล้องนะครับบางทีก็มองอุปกรณ์กับ มองจอนะครับ <laughs> ไม่ถนัดนะครับ โอเค อันนี้สมมุติว่า ผมจะติด ตัว สวิตช์เปิดนะครับผม แสงไฟ โลกับไฮนะครับผม เราสามารถเลือกได้สมมติว่า ผมต้องการติดไฟฉายไว้มุมนี้นะครับแล้วก็ สวิตช์ตัว ควบคุมผมจะไว้ตรงนี้เนาะ นี่แหละครับ ใส่ไม่ยากนะครับ แล้วก็ติด สวิตช์ลงไป ทีนี้ก็ ตัวไฟฉายนะครับ ผมมองแบบ งงๆนิดนึงนะครับผมมองที่ตัวอุปกรณ์แล้วก็มองที่ จอนะครับนี่ ปึ๊บ แล้วก็ แบบนี้ครับ อุปกรณ์ลวดเลยแล้วก็มัดก็ได้นะครับหรือว่าวางจัดแนวซะดีๆสักหน่อยนึงนะครับ แบบนี้ครับผม เปิดใช้งานนะครับแสงไฟติด ต่ำนะครับแสงไฟสูง นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันใช้งานในสนามกันนะครับ และนี่ก็คือคลิปการฝึกซ้อมยิงปืนตอนกลางคืนครับ โดยพระเอกของงานคือไฟฉาย Olight นะครับ ก็เป็นอะไรที่ประทับใจจริงๆเลยครับผมสุดยอดมากสำหรับไฟฉาย Olight และอย่าลืมนะครับโปรโมชั่นไฟฉาย Olight เริ่มตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน ปี 66 เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ 27 เมษายน 10 โมงเช้าเท่านั้นนะครับผม ของดีมีจำนวนจำกัด ย้ำนะครับผมว่าสำหรับท่านที่สั่งซื้อไฟฉายจะได้รับไฟฉาย Olight รุ่น i3e EOS นะครับ โดยโปรโมชั่นครั้งนี้นะครับ Olight เฉลิมฉลองครบรอบ 16 ปีไฟฉาย Olight นะครับ จัดโปรโมชั่นครั้งนี้นะครับ ลดได้มากมายสูงสุดถึง 40% และเช่นเคยครับ หากท่านชอบไฟฉายรุ่นอื่นนะครับ สามารถสั่งซื้อโดยใช้โค้ดส่วนลด Uncle A 2020 ลดได้ถึง 12% ด้วยกันนะครับผม ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ